สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สาวมอต้นปะทะมือหมากมอต้นมาเลยนะครับวันนี้ สาวมอต้นปะทะกับ หมากฮอตกันเทพนะครับ มือหมากระดับมอต้น สูสีกันครับ มาในกระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรสาวมอต้นมาหลายครั้งแล้ว มาแต่ละครั้งไม่ผิดหวังครับ วันนี้จะเป็นยังไงครับ ฝีมือของเธอยังคงเส้นคงวาหรือเปล่า อะไรครับ หมากออกตัวอย่างรัดกุม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจ ช่องมหาเก้ามาโดยตลอด ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้มา เล่นอยู่ใน ท่ามกลางแสงท่ามกลางสายลมนะครับ อาจจะมีเสียงลมพัด อู้อี้บ้าง ต้องขออภัยสำหรับท่านผู้ชม วันนี้สาวมอต้นมาบันทึกไว้นะครับก็ ฝาก ฝีมือ แหลกเลยครับ นะครับต่างคนก็ต่างมุ่งหน้าเข้าฮอตนะครับแลกเพื่อเข้าฮอต กระดาษที่หนึ่งนี้ดูสูสีกันอยู่นะครับ ต่างคนก็ต่างจะเข้าฮอต มือหมากมอต้น กับมอต้นนะครับพอๆกัน ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักนะครับ ก็ สำหรับท่านที่เป็นระดับเซียนก็คงจะ ดูด้วยความเพลิดเพลิน นะครับ หรือว่าก็ส่งเสริม ผู้น้อยบ้างนะครับ นี่นะครับกินคนละตัว กินคนละตัวนะครับนี่หมากสูสีกันมาก ไล่กินฮอต ฮอตกินหมากฟรี กินคนละตัวดีไหม อ่ากินคนละตัวไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ได้เสียเปรียบเสียเปรียบกัน โอ้ คราวนี้หมากมอต้นจะ จัดการแล้วเนี่ยจัดการไหมโอ้ไม่จัดการนะครับ อ่าเนี่ยครับหมากมือหมากมอต้นก็ไม่แข็งแกร่งนะครับยังไม่จัดการฟรีก็ มาสูสีต่อนะครับ บางทีก็การที่ไม่ ใจเด็ดจัดการแล้วก็ทำให้ สุดท้ายพ่ายแพ้ได้นะครับ สาวมอต้นก็ ขยับตัวเข้าไปอีกนะครับ หาทางที่จะเข้าฮอตได้ไวกว่า เข้าฮอตถึงก่อนได้เปรียบนะครับ ฮอตตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับ อ่าอดใจรอนิดหนึ่งนะครับ โอ้ ถ้าหมากเสี่ยงก็คือสาวมอต้นนี้หมากเสี่ยงสุ่มเสี่ยงอยู่ เพราะว่า ตัวไปลอยอยู่นะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะ เข้าฮอตได้ก่อนก็มีสูงเหมือนกันนะครับ อืมคราวนี้แหละครับได้เปรียบแล้วครับขยับขึ้นไป ใกล้เข้าไปทุกทีขยับไปอีกครับ นี่คือสาวมอต้นก็เริ่มได้เปรียบ มาขึ้นสูงกว่า เข้าฮอตไป สามสิบเลยครับ ยี่สิบห้า สามสิบนี่ คราวนี้ คันเทพโอ้คันเทพพลาดแล้วครับคันเทพพลาดแล้วคราวนี้นะครับหมากมอต้นก็ เอ่อสาวมอต้นนะครับจากการฆ่าฮอต เรียบร้อยนะแบบนี้นะครับ เข้ามุมแล้วก็ไม่มีทางไปแล้วครับ จบกระดานที่หนึ่งนะครับสาวมอต้นขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สองกระดานสุดท้ายเลยนะครับ โอ้กระดานที่หนึ่งมาสูสีกัน สาวมอต้นเกือบจะพลาด แต่ว่า ก็ควบคุมสถานการณ์ได้นะสุดท้ายก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ กระดานที่สองจะเป็นอย่างไร กระดานที่สอง สาวมอต้น ซึ่งชนะมาแล้วกระดานหนึ่งก็ มีกำลังใจอย่างมหาศาลนะครับ กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ ครับมาแล้วครับ กระดานที่ สอง จะเป็นอย่างไรแลกเข้าไปนะครับ ดูสาวมอต้นจะไม่เกรงกลัวแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นชั้นเชิงของมือหมากมอต้นแล้ว ไม่เท่าไหร่ อ่าลุยเลยครับ เขากินครับ ถือว่าได้กินฟรีนะครับนี่ ได้เปรียบทันทีได้กินฟรีแต่ก็โดนกินฟรีคืน นะโดนกินฟรีคืนเข้าฮอตสิครับ อย่างน้อยเข้าฮอตก่อนก็ได้เปรียบ เข้าฮอตไปนะครับ ถือว่า หมากเท่ากัน แต่ว่ารูปเกมนั้นได้เปรียบ คือได้ฮอตก่อนนะครับ แล้วก็ ป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าฮอต ครับ มือหมากมอต้นก็เข้าฮอตยังไม่ได้นะครับ พอเข้าไปก็โดน ฆ่าฮอต กำลัง ก็ ยังชะลออยู่อ้าวมาให้กินฟรีอย่างนี้ก็ได้เปรียบดีครับ ได้เปรียบเลยถ้ากินฟรีอย่างนี้นะครับ หวังว่าจะได้ กินฟรีคืน ไม่ได้แล้วครับกินฟรีคืนไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับ มีโอกาสถูกฆ่า โอ้โห แรกครับนี่นะครับ นี่ครับ โอ้โหฆ่าฮอตนะฮะฮอตแรกฮอตแต่ว่าได้เปรียบ อักโขแล้วครับนะ จบเกมสาวมอต้นชนะรวด สองศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ